สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสู้ผู้สุคนพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสานพาแซ่บมื้อนี้กสิพามากินตำตำซั่วขนมจีน ใส่หมึกใส่หมูยอค่ะ ใส่หน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะตำซั่วขนมจีนใส่หมูยอ มากินนำกันค่ะเผ็ดๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มีหมักลิ้นฟ้าพร้อมฟักหนึ่งแคบหมูกรอบๆยาวเลยเด้อพี่น้องมาค่ะ อืมใส่หน่อไม้ต้มอืมจังไดล่ะ <laughs> กินจังไดล่ะ อืมพี่น้องว่าสิม่วนม่วนอืมได้บักลิ้นฟ้ามาลูกฟักหนึ่งก็เลยอยากกินตำซั่วค่ะพี่น้องค่ะอืมกรอบมาก ปั่นแบบนี้ลองมึงดูพี่น้องเข้าปากผมบ่น้อ อืม แคบหมูก็ทอดเพิ่งแล้วค่ะ ทอดเองค่ะ พอดีมีหนังหมูในตู้เย็นหน่อยนึงก็เลยทอด อืม กรอบคัก มีไข่ค่ะหมึกก็ได้แซ่บๆพี่น้อง เผ็ดคัก กินน้ำเย็นลงไปแฮงเผ็ดคัก